กริยาคือการกระทำ เช่น นี่ นายแนบตีนายแท็กซี่
บ่
มันสลับซับซ้อนหลายๆอย่างกันยังวะ
คือเราว่า
เดี๋ยวถึงยกตัวอย่างเอาคำภาษาฝรั่งคำหนึ่ง
คำใดพอ
คำว่า can
Can
สระแอคอนออ่านว่าแคน
เอาภาษาฝรั่งมีสระแอนำ
โอ้ย ปอบมึงเอ้ย นี่เอาภาษาไทยเขียน
บ่
ถ้าภาษาฝรั่งก็ CAN อ่านว่าแคน
แปลว่าหยัง
ถ้าเป็นนามแปลว่ากระป๋อง
กระป๋อง
ถ้าเป็นกริยาแปลว่าบรรจุกระป๋อง
บรรจุกระป๋อง
อ่านว่า to can
To can
ถ้าเป็นกริยาวิเศษแปลว่าสามารถ คำว่าสามารถคำนี้คือคำกริยา
กริยา
เช่นคำว่า ฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษ
I can speak English
I can speak English จังซี่เป็นต้น เพราะว่าเฮาเว้าระหว่างนามกับกริยา ตอนนี้เป็นนามอันนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งเด้
มีบ่
แปลว่าดนตรีอีสาน
อ๋อ ชิงจิงจับจิง
ชิงเป็นบ้าบ่ CAN แคน
อ๋อ แคน
เออ
แคนน้อยนำบุญมีแม่นบ่เนี่ย
โอ้ย นี่ จะว่าน้อย ทอซ้ำนั่นมันบ่น้อยเด้
ฮะ
ค่านี่ข้อยก็
มีบ่พี่
เพราะพื้นแคนมันมีหลายขนาด มีน้อยสุด มีใหญ่สุด